ล่าสุดอีกมุมหนึ่ง ดูข่าวเมื่อกี้แล้วขนลุกไม่หายเลย อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เรื่องกรณีที่นิวยอร์กไทม์ใช่ไหม
ค่ะ
เขารายงานว่าวันนี้สื่อสหรัฐกำลังบอกว่าที่เขมรกำลังฮึกเหิมและมีอาวุธเขาอ้างว่าจีนน่าจะเป็นคนส่งอาวุธ
ค่ะ
ให้กับเขมรโดยทางด้านของสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์เขารายงานออกมาบอกว่าตามข่าวกรองยืนยันว่าพวกเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของไทยเน้นย้ำว่าเครื่องบินลำเลียง Y-20 จำนวน 6 ลำไปลงจอดนะครับคุณผู้ชมฮะที่เมืองศรีหนุวิลระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคมอ๋อก่อนปะทะแล้วแบบช่วงปะทะใช่ไหมเมย์
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วยังไงมันเกิดอะไรขึ้นครับเมย์
คือเขาบอกว่ามีเครื่องบินลำเลียง Y-20 จำนวน 6 ลำลงจอดที่ศรีหนุวิลระหว่าง 21-23 กรกฎาคมนะคะและเครื่องบินเหล่านี้บรรจุ กระสุน 42 ตู้ที่ต่อมาถูกเคลื่อนย้ายไปที่ชายแดนใกล้ปราสาทพระวิหารทั้งสองประเทศต่างกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์ตามรายงานของนิวยอร์กไทมส์การส่งมอบนี้ไม่เคยมีรายงานมาก่อนค่ะประจวบเหมาะกับกัมพูชามีการเสริมกำลังตามแนวชายแดนนะคะและนิวยอร์กไทมส์นะคะตีข่าวบอกว่าอาวุธจีนเปลี่ยนสงครามระหว่างเพื่อนบ้านสองประเทศได้อย่างไรจีนเรียกร้องให้กัมพูชาและไทยยุติสงครามในชายแดนเดือนกรกฎาคมแต่ก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์เอกสารข่าวกรองของไทยกลับระบุว่าจีนได้ส่งจรวดและกระสุนปืนใหญ่มายังกัมพูชาถามว่า 42 ตู้คอนเทนเนอร์ที่มากับเครื่องบินลำเลียง Y-26 ลำมีอะไรบ้างที่บอกว่าใน 42 ตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็จะมี BM-21 ค่ะเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องเกือบ 700 นัด Type 90B นะคะเป็นระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ผลิตในจีนค่ะมี PHL 03 ระบบยิงจรวดที่บอกว่ายิงได้ไกล 130 กิโลเมตรนะคะหลายลำกล้องที่ผลิตในจีนมีกระสุนปืนใหญ่สำหรับปืนใหญ่อัตราจร SH1 และกระสุนสำหรับปืนกลต่อสู้อากาศยานสมัยสหภาพโซเวียตที่ส่งมาค่ะ
คือวันนี้เองเนี่ย ถามว่ารายงานข่าวชิ้นนี้เนี่ยคือเขาอ้างว่าความมั่นคงของเราถูกป่ะไปตรวจสอบเจอแล้วก็นิวยอร์กไทม์เนี่ยไปรายงานคือแน่นอนแหละบางคนบอกเดี๋ยวขึ้นภาพ2ภาพได้ไหมทีมงานกับภาพเมื่อกี้ที่แปลเป็นภาษาไทยอ่ะคู่กับภาพนี้ขึ้นมาเป็น2จอ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คือบางคนบอกเอ๊ะนิวยอร์กไทม์เนี่ยก็ต้องเหมือนกับโจมตีอยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหม
อืมอืม
เพราะอาจจะต้องเข้าข้างสหรัฐหรือเปล่าเพราะเรื่องนี้บอกว่าสหรัฐเองเนี่ยเขาพบว่าจีนใช่ไหมครับเมย์ส่งอาวุธให้และทั้งสองประเทศคือทั้งจีนกับสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ลงรอยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องฟังคนกลาง
อืม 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 ใช่ค่ะ อืม
อย่างนักวิชาการบ้านเราว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง จีนหนุน เอาอาวุธมาให้กัมพูชาจริงไหมเอาอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินก่อนไหม
ค่ะ
อาจารย์ทรงฤทธิ์วิเคราะห์ว่าจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าว
เผยสหรัฐลงข่าวไม่ผิดเพราะว่าจีนช่วยกัมพูชาเรื่องอาวุธค่ะและทุกวันนี้กองทัพกัมพูชาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็เป็นของจีน 100% นะคะอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกเขาช่วยกันมาตั้งนานแล้วแต่ก็ต้องดูบริบทเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันสหรัฐก็พูดถูกเพราะว่ากองทัพกัมพูชาทุกวันนี้อาวุธยุทโธปกรณ์เป็นของจีน 100% อยู่แล้วไทยเราก็ใช้แต่ว่าซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตามการสนับสนุนตามสัญญา ซึ่งก่อนหน้านี้สหรัฐก็เคยให้อาวุธกับกัมพูชา ในห้วงที่ต่อสู้กับการก่อการร้ายสากลมาปั้นกองกำลังให้กับฮุนมาเน็ต แต่ทำไมทุกวันนี้ไม่ใช้ของอเมริกา เพราะทุกวันนี้อเมริกาบีบฮุนเซนให้เป็นประชาธิปไตยไง ในขณะที่ฮุนเซนเป็นเผด็จการนั่นแหละคือสาเหตุว่าก่อนหน้านี้ทำไมเขาตัดความสัมพันธ์กับอเมริกา
อืม
แล้วจีนก็ให้โดยไม่มีคำว่าประชาธิปไตย ไม่มีคำว่าสิทธิมนุษยชน ไม่มีคำว่าการแสดงออกทางเสรีภาพในการสื่อสารจีนไม่สนอยู่แล้ว จีนสนแค่ว่าฮุนเซนตอบสนองผลประโยชน์ของจีนหรือเปล่า
ไม่เพราะล่าสุดจะบอกว่าฮุนเซนมันก็คบไม่ได้นะเพราะล่าสุดมันยังไปสนับสนุนทรัมป์อยู่เลยเม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม แต่ว่าประเด็นคือจีนเนี่ยลงทุนกับกัมพูชาไว้เยอะส่นามบินล่าสุดก็ของเขาใช่ไหม
โนเบลสันติภาพอ่ะ ใช ใช่ใช่ใช่ค่ะจีนลงทุนกับกัมพูชาไว้เยอะเพราะฉะนั้นน่ะตอนหลังพอกัมพูชาไปสนับสนุนทรัมป์เนี่ยจีนก็ไม่พอใจเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้
แสดงว่าอันนี้มันไว้ใจไม่ได้เลยคือเขมรเพราะก่อนหน้านี้คุณไปเอาจีนเอาอาวุธเพื่อจะมาถล่มเราพอมันถล่มเราเสร็จมันไปหนุนสหรัฐเลย
ถูกใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ อืม
ไหนลองฟังเสียงอาจารย์หน่อยฮะ
รถถังเขาก็ช่วยมาตั้งนานแล้วนะครับก็ต้องดูบริบทนะครับสหรัฐก็พูดถูก เพราะกองทัพของกัมพูชาทุกวันนี้อาวุธยุทโธปกรณ์คือจีน 100% อยู่แล้ว นะฮะ จีน 100% อยู่แล้ว BM 21 PSL 03 อะไรของจีนหมดเลยไทยก็ใช้ <laughs> แต่ก็ซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ โดยการสัญญาอะไรกันเนี่ยก็โปร่งใส แล้วก็แน่นอนอเมริกาก็เคยให้อาวุธกับกัมพูชา ในห่วงที่ต่อสู้กับก่อการร้ายสากล ก็มาปั้นกองกำลังให้ฮุนมานัตเนี่ย ก็อาวุธอเมริกาแต่ว่าทำไมทุกวันนี้ไม่ใช้ของอเมริกา ก็เพราะอเมริกามาบีบฮุนเซน ให้เป็นประชาธิปไตยในขณะที่ฮุนเซนเป็นเผด็จการ <laughs> ฮุนเซนก็เลยยุบฝ่ายค้านไป นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมเขาตัดความสัมพันธ์ กับอเมริกาและจีนก็ให้ โดยไม่มีคำว่าประชาธิปไตยไม่มีคำว่า human right ไม่มีคำว่าการแสดงออกเสรีภาพในทางสื่อสารอะไรไม่เกี่ยว จีนไม่สนอยู่แล้วจีนสนอยู่แค่ว่า ฮุนเซนตอบสนองผลประโยชน์แห่งชาติของจีนได้หรือไม่ เพราะนั้นอาวุธทุกวันนี้พูดได้เลยฮะ 100% ยกเว้นไอ้ที่มันใช้การไม่ได้ เช่นเครื่องบินมิก 21รถถังรุ่นเก่าโบราณนะฮะไม่ว่าจะเป็น T55 ที่มัน เดิมทีเดียวก็มาจากรัสเซียทั้งสิ้นเลยมันก็เปลี่ยนค่ายเปลี่ยนตามที่ว่าผู้นำสูงสุดในกัมพูชาเนี่ย ไปคบค้ากับใครอยู่ ซึ่งจีนก็คบค้ากับฮุนเซนมาจริงๆแล้วก็คืออย่างไม่เป็นทางการตั้งแต่ปี 1997 แล้ว นะครับ
ขณะเดียวกันเห็นบอกว่าคุณวีระสมความคิดก็พูดตรงกันว่า
แต่มาเปิด
จีนส่งอาวุธให้เขมรนานแล้ว
ใช่ค่ะส่งให้นานแล้วค่ะแต่จะให้เพิ่มเติมหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นไปได้แต่มองว่าจีนเขาคิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองในที่สุดเชื่อว่าจีนก็คงต้องแต่ในที่สุดเนี่ยเชื่อว่าจีนจะเลือกไทยเพราะอย่าลืมว่าคนจีนที่มาอยู่ในประเทศไทยจนเป็นนักธุรกิจระดับโลกระดับชาติหลายคนแล้วก็กลับไปลงทุนที่จีนเพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับจีนมันลึกซึ้งยาวนานมากกว่าเขมรเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะจีนยังไงก็ไม่ทิ้งไทยเพราะอย่าลืมว่าเรื่องผลประโยชน์มันเหนือกว่าสิ่งอื่นใดค่ะ
อ้าว
จีนเนี่ยโอ้มันให้มานานแล้ว จีนให้อาวุธเขมรมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งให้ นะแล้วจะให้เพิ่มเติมหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นไปได้ <laughs> มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าจีนให้มานานแล้ว จีนเนี่ยเขาต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ นะครับ แต่ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ย ด้วยความสัมพันธ์นะ ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ย จีนเนี่ย ก็คงต้องเลือกไทยในที่สุด อย่าลืมนะว่าคนจีนเนี่ยนะ ที่มาอยู่ในประเทศไทยจนเป็นนักธุรกิจระดับโลกระดับชาติเนี่ยหลายคน แล้วก็กลับไป ลงทุนในประเทศจีน นะสายสัมพันธ์ นะครับระหว่างคนไทยกับคนจีนเนี่ย นะมันลึกซึ้งยาวนานมากกว่าเขมร
เพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อว่าจีนจะเลือกไทย
อืม ค่ะ
แต่ก็แปลก
อืม
แต่ส่งอาวุธให้เขมรและเขมรมันตีใครล่ะฮะมันตีไทยแล้วเชื่อว่าจีนจะเลือกไทย
อืม ค่ะ
เราก็ต้องคบกันนะเนาะ คุณผู้ชมฮะ กลับมาตรงนี้รู้สึกมีอีกท่านหนึ่งป่ะที่วิเคราะห์ใช่ไหมเมย์ใครนะ
ค่ะ มีพลโทภราดรพัฒนถาบุตรค่ะ
เรื่อง ตรงกันไหมว่าจีนเป็นคนส่งอาวุธ
ก็เขาบอกว่าทางด้านของเสแมวค่ะซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะมองว่าเรื่องของอาวุธที่จีนส่งให้กัมพูชาเป็นเพราะว่ามีการฝึกร่วมก่อนหน้านี้ระหว่างจีนกับกัมพูชาเพราะฉะนั้นหลังฝึกจบจีนก็เลยไม่ได้ขนอาวุธกลับแต่ทิ้งบางส่วนไว้ให้กัมพูชาเพราะกัมพูชาใช้อาวุธหลักจากจีนมีทั้งซื้อและบริจาคค่ะเพราะว่าจีนลงทุนในกัมพูชามหาศาลที่ท่าเรือเรียมแล้วก็เรื่องสนามบินใหม่ด้วยจึงมีความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ที่ต้องวางอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้ให้แต่ทุกอย่างก็เป็นไปที่ตามที่สื่อสหรัฐรายงานแต่เป็นกระบวนท่าที่เป็นเทคนิคแทนที่จะขนตรงๆก็มาเพราะมีการฝึกรบร่วมแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้
เพราะอยู่ๆจะขนมาให้เนี่ยมันอธิบายไม่ได้ก็คือฝึกรบ่ร่วมแล้วให้เลย
ใช่ใช ใช่ค่ะ
อุปกรณ์ไว้ให้ด้วยนั่นแหละก็เป็นคือก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีสถานการณ์ของการฝึกร่วม ระหว่างจีนกับกัมพูชา ซึ่งก็จากข่าวกรองที่มีการรายงานกันไปเนี่ยนะแม้กระทั่งสื่อของสหรัฐแม้กระทั่งของประเทศเพื่อนบ้านและอะไรของเราเองเนี่ยก็บอกว่าพอจากการฝึกจบอ่ะ จีนก็ไม่ได้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์กลับทั้งหมด ก็เหมือนทิ้งส่วนหนึ่งไว้ให้กับกัมพูชาเพราะกัมพูชาเนี่ยเขาใช้อาวุธหลักต่างๆก็เป็นของจีนนะครับก็หนึ่งมีจากที่ซื้อขายด้วยแล้วมีได้รับบริจาคด้วยแต่พอมีจากการฝึกการสู้รบซ้อมรบ จีนก็เลยทิ้งไว้ให้เพราะว่าจีนเนี่ยมาลงทุนในกัมพูชาไว้มหาศาลที่ท่าเรือเลียมแล้วก็เตรียมที่จะเรื่องสนามบินอีกฉะนั้นตรงนี้เขามีความจำเป็นทางยุทธศาสตร์เขาก็เลยต้องวางอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ให้ด้วยนั่นแหละก็เป็นไปตามที่สหรัฐเขารายงานนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นกระบวนท่าที่มีเทคนิคหน่อยแทนที่จะขนกันมาตรงๆก็ใช้วิธีการจังหวะเฮ้ยตอนมาซ้อมรบก็ ตอนจะกลับไม่เอากลับก็ทิ้งไว้ให้ใช่ครับ
นี่ฮะชัดเจน
อืม
แสดงว่าสื่อรายงานมาทั้ง3ท่าน
อืม
ยืนยันตรงหมด
ค่ะ
อาวุธจีน
อืม
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ เราไปดูอาวุธที่ยังหลงเหลืออยู่หน่อยในแถบอีสานอุบลเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่
ช่องอานม้า
ช่องอานม้าที่เมื่อวานนี้เนี่ยเขาไปเจอระเบิดเนี่ยจำนวนมากเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะและที่น่าสนใจก็คือว่าตอนที่ไปเก็บกู้ทั้งหลายเนี่ยผมคงไม่ต้องทวนซ้ำแล้วคือมันจะมีกว่า500รายการที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่า
ค่ะ อืม
อาวุธที่เราเก็บมาได้เนี่ยคุณผู้ชมครับ คือมุมหนึ่งเนี่ย มันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่ามันเป็นทั้งการเก็บกู้เรื่องของระเบิดใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยพอเขาเห็นภาพแบบนี้ว่าเฮ้ยทำไมเขมรเนี่ยเข้าใจว่าเป็นระเบิดเก่าด้วย
อืม
ที่มีการฝังเอาไว้แล้วเราต้องไปเคลียร์เนี่ยหลังจากที่มีการรบกันที่อานม้าเนี่ยคือปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยพอเขาเห็นทุ่นระเบิดเนี่ยเมย์เห็นบอกชาวบ้านเขากังวล
อืม
อย่างชาวบ้านน้ำยืนเนี่ยนะฮะคุณสมบูรณ์ บอกว่าทราบข่าวและตกใจและแปลกใจมากทำไมระเบิดมันเยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะในพื้นที่เป็นระเบิดเก่าใช้งานได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยเขาก็อยากรู้แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าสิ่งที่ไทยเราไปเก็บกู้ เป็นไปได้ว่าทหารเขมรจงใจกะวางเอาไว้ให้ไทยเนี่ยเหยียบระเบิดซึ่งทหารไทยเราเนี่ยขาขาดแล้วก็บาดเจ็บไปหลายนายแล้วคนในพื้นที่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ปลอดภัยถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
โดยเขายอมรับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ คือก็มีการเก็บข้าวเก็บของแล้วก็รอดูว่าจะมีหนสองก็คือการประทะอีกหรือไม่ถ้าประทะเขาก็อพยพแต่เขาเชื่อว่า
อืม
รอบนี้จะไม่เหมือนกับรอบก่อนถูกไหมฮะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคือเขาคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่เองเนี่ยมันน่าจะหนักพอสมควรเขาอาจจะต้องย้ายพื้นที่ไปอยู่บ้านญาติเลยแต่ถ้าจะรบกันจริงๆเนี่ยชาวบ้านพร้อมเพราะทุกวันนี้ก็ตึงเครียดกันมากพอแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เป็นตาย่าน
โอ้ก็ย่านเลยเนาะย่านจนพากันหนีติล่ะ หนีไปหอด2 คืน2 มื้อ
พวกแม่กลัวจัดเดินอพยพไปเลย
จ้ะ
กลับมา
กลับมาเมื่อวาน
แต่พอรู้ว่าได้เจอเยอะๆหลักพันนี่ก็คือ
ย่านตกใจแล้วก็ย่านนำ
ห่วงลูกทหารมัน
ห่วงแล้วเนาะลูกหลานอยู่เป็นทหารคือกัน
ค่ะคือมันเบื่อหน่ายเต็มที่แล้วใช่ไหมที่ไม่
แม่ก็เบื่ออยากให้มันจบเลยไป พอได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แต่พอเห็นระเบิดพอรู้ว่าเป็นพันนี่ตื่นบอก
ตกใจ <laughs> ตกใจหยาดเลยละ มาทางพี่
ระเบิดอยู่ไกลๆระเบิดอยู่ไกลๆนี่ก็ยังหยาด
แมนได้ยินว่า7 ลูก8 ลูกก็ยังหยาดเนาะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับผลพวงตอนที่มันยิงเข้ามาวันที่ 24 ก็ยังไม่หมดนะฮะล่าสุด BM 21 ใช่ไหม
ค่ะ
ไปตกอยู่ในไร่มันสำปะหลังนะฮะของพี่น้องแถวแถวอานม้าเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศหน่อยเพราะล่าสุดวันนี้เขาต้องเก็บกู้ใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
นี่ โดย เขาใช้จอบขุดลงไปก่อนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ฮะ เห็นบอกแล้วก็เอาเครื่องสแกนโลหะไปตรวจลึกอยู่ประมาณ3
ใช่
เมตรนะฮะจากนั้น EOD เนี่ยเอ๊ะได้มีการทำลายด้วยใช่ไหมเดี๋ยวดูนาทีทำลายด้วยใช่ไหมเดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่ง นี่ฮะนอกจากของเก่าที่มันทิ้งเอาไว้แล้วเนี่ยนะฮะจำนวน500กว่ารายการอันนี้คือวันที่ 24 ที่มันยิงเข้ามาบ้านเราเนี่ยนะฮะนอกจากนี้ EOD เนี่ยเข้าไปจุดที่ 2 ไปตรวจสอบหลุมระเบิดเนี่ยนะฮะ BM 21 ที่ตำบลโดมประดิษฐ์ซึ่งตกอยู่ข้างบ้านเรือนของราษฎรโดยเจ้าหน้าที่ก็ใช้จอบขุดนะฮะแล้วก็ตกลึกลงไป3 เมตรเห็นบอกการเก็บกู้ไปด้วยเนื่องจากว่าค่อนข้างยากลำบากเพราะค่อนข้างจะลึกเนี่ยนะฮะ จึงใช้วิธีประกอบอุปกรณ์ทำลายและจุดชนวนเพื่อทำลายลูกนี้แล้วก็ทำลายสำเร็จเดี๋ยวดูนาทีทำลายสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ
มันมาไปไหนก็ระแวงนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันลงตรงไหนนะ
พอยืนอยู่สีมันเทือนเบิดใจ
ก่อนที่มันจะลงพื้นอ่ะมัน
ตกมือเห็นหมูมันมา
ขณะที่วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจหนทางในชุมชนเราไปเจอรถคันหนึ่งแปลกๆเห็นบอกว่ารถคันนี้เนี่ย อ้าวกลับมาตรงนี้ครับกลับมา อะไรอ่ะมันแปลกไงอ่ะเดี๋ยวก่อนสิมันมีรถที่จอดอยู่ไม่ใช่เหรอคลุมผ้า เพราะว่ามันคล้ายกับอีแต๊กเขมร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไหนมีอีแต๊กเขมรไหมอีแต๊กเขมรน่ะที่เขาอพยพเอาลองเปิดภาพประกอบหน่อยเพราะตอนแรกเนี่ยเรายังไม่เจอเจ้าของเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมรถมันทรงเขมรเลยเนี่ยนะฮะเพราะปกติอีแต๊กเนี่ยมันไม่ควรมีหลังคาแบบนี้ มีไหมทีมงานเอาภาพอีแต๊กเขมรมาไหม เอามาไหมที่สั่งให้เตรียมมาเนี่ยเอามาหรือยังไหนเปิดหน่อยสิ จำได้ใช่ไหมเมที่อีแต๊กเข็นเป็นคาราวานเลยหนีเนี่ย
ใช่ค่ะ
คล้ายอีแต๊กเขมรเนี่ยเหรอ
คล้ายมีความคล้าย
อ๋ออีแต๊ก คล้ายยังไงเม
คือเหมือนกับแบบมีกระบะอยู่ด้านหลังค่ะแต่จริงๆทางด้านของคุณลุงเสริมแกเอามาดัดแปลงไม่เหมือนแกบอกไม่เหมือนอีแต๊กนะแต่คล้ายเพราะแกเอารถไถ มาดัดแปลงใส่เหมือนที่เป็นกระบะวางของอยู่ด้านหลังค่ะคุณลุงเสริมบอกว่ารถคันนี้เป็นของคนไทย 100% แค่ดัดแปลงให้สามารถบรรทุกของได้เฉยๆนะคะแนวคิดการทำรถก็มาจากว่าต้องการให้รถไถหรือว่ารถอีแต๊กที่ตัวเองมีอยู่นั้นบรรทุกของได้โดยไม่ต้องเปียกฝนไม่ต้องตากแดด
ไม่เพราะตอนแรกเราเจอรถจอดอยู่ก็เอ๊ะรถเขมรหรือเปล่า
ใช่ เขมรหรือเปล่า <laughs> ใช่
จะให้ลุงแกก็เลยปรากฏตัวแกก็บอกผมดัดแปลงเห็นบอกว่าเก็บเอาไว้เผื่อมีอพยพด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วแกต้องเอาบัตรประชาชนมาให้ผู้สื่อข่าวดูเลยนะว่าเนี่ยฉันคนไทยนะฉันไม่ใช่เขมรนะเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นทรงคล้ายๆกับรถเขมรแต่เป็นค่นไทยคือช่วงนี้อะไรคล้ายเขมรเนี่ยเขาตกใจกันหมดเดี๋ยวมีเสียงคุณลุงใช่ไหมฮะ
ใช ค่ะ ค่ะคุณลุงเสริมค่ะ
ลองฟังดูหน่อยครับ
เห็นของเขมรครับ คิดเอาเอง
อืม
จะกินเป็นโค้งใหม่ เป็นโค้งใหม่บานใหม่มันหักมันเพ่
ค่ะ
บ่ได้มุ่งไว้แนวนี้ บานผมก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ลงทุนซื้อเหล็กซื้ออันนี้มาเฮ็ด
อืม
บานนี้ก็ เป็นหยังจังมุ่งไว้มุ่งไว้ศาสตร์หมอนผมก็มีพุ่นหมอนกับศาสตร์
อืม
เรื่องไหน
อ่า
อยากนอนเว้นก็ได้จังซี่นา
อ่า อ๋อมันอเนกประสงค์
ครับ
โอ้เป็นรถอเนกประสงค์แต่หูป่ะแต่มันคือต้องของเขมร
บอกครับเล่านี่นะ
แม่นของเขมรบ่เนี่ย
บอกครับ
ใช่เขมรไหมนี่
บอกเลยนะครับว่ามันใจเขมรครับใจลาว โดยเฉพาะเลย
คนไทยเลย
คนไทย 100% ครับ
เล่าอุบลนี่นะ
เล่าบนนี่แหละนี่เท่านี่แหละครับ
อ๋อโอเค
คนลังคนเขาก็หัวขวนหัวเยาะเย้ย ว่าผมจะขี่แต่รถอีแตกอ้าวผมบ่มีเงินซื้อรถไปเอาเพื่อเขาเนาะสิผมไปซื้อจังไหนบ้าน
อืม
ผมก็มีสิผมขี่ไปสิลา
อืมพอเฮ็ดมานานแล้วบ่คะ
นั่นล่ะครับนั่นล่ะ
อืมประมาณจักปีล่ะ
ห้วย รถอีแตกคันนึงก็ได้30 กว่าปีละ
อืมอืม
30 กว่าปีละ
ตกใจเบิดนึกว่าเขมรข้ามพม่า
บ่ครับ
อืม
นี่ฮะอ้าวเพราะฉะนั้นเรากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะขนาดเดียวกันวันนี้ลองดูความเคลื่อนไหวของเขมรสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเดี๋ยวขอภาพนี้ก่อนก็แล้วกัน TikTok ของ Welcome ไทยเขารายงานเรื่อง การสร้างบังเกอร์ใช่ไหมครับเมย์เพราะเราเห็นภาพรถถังที่นำเสนอไปแล้วล่าสุดเนี่ยเขาไปตรวจสอบเจอว่าเขมรเนี่ยก็กำลังเร่งสร้างบังเกอร์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
อืมค่ะ
เจอไหมครับ เดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
แล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่า วันนี้มีการปรากฏตัวของทางฝั่งมาลีด้วยนะเมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองดูสักนิดหนึ่ง นี่ครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้เหรออันนี้ไม่น่าจะใช่นะอันนี้ไม่ใช่ มันมีอีกอันหนึ่ง อ๋อนี่ฮะ ก็เอาไปว่าทั้งหมดนี้อ๋อมันจะไปตรงกับฐานแถวแถวพระวิหารใช่ไหม นี่ฮะนอกจากนี้การปรากฏตัวของมารีด้วยครับเมย์
ค่ะมาลีนะคะเพจ Army Military Force ค่ะได้บอกว่าชาวเน็ต ของเขมรเขาแชร์ภาพพลโทหญิงมาลีโสเจียตา
คนไหนอ่ะ
เป็นตัวแทนกระทรวงนี้เดินข้างหน้าเลยนี่ไงคะเป็นตัวแทนกระทรวงกลาโหมกัมพูชาเดินทางไปเยี่ยมประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในต่างจังหวัดของเขมร
อ๋อนี่ คนก็รักเขาเยอะเนาะ
อ๋อกอดใหญ่เลย
นี่
เนี่ยค่ะ
มารีจำภาพเขาไม่ได้เลยเนาะเพราะว่าปกติเขาออกทางนั้นเขาต้องใส่แว่นใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็ใส่ชุดทหารนะ
นี่ นี่รัดสกิลเลยนี่คุณผู้ชมฮะ มารีขณะเดียวกันอีกภาพหนึ่งเดี๋ยวไล่เรียงหน่อยนะฮะเพราะกำลังบอกว่าจับตาดูว่าตอนนี้เขมรกำลังทำอะไร เมื่อกี้บังเกอร์การปรากฏตัวของมารีอีกรูปลักษณ์หนึ่ง
ค่ะ
ขณะที่ภาพต่อมาอีกภาพหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ นี่อันนี้คืออะไรทำบังเกอร์เหมือนกันใช่ไหม
ขุดดินเสริมบังเกอร์เนี่ยค่ะทำกระสอบทรายไปเสริมที่บังเกอร์ ก็เป็นการขุดดินของชาวเขมรค่ะ
หรือแม้แต่อีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะการทำบังเกอร์ของทหารเขมรอีกชุดหนึ่ง เห็นบอกอันนี้เป็นแท่งซีเมนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
หามแท่งซีเมนต์ไปเสริมบังเกอร์
นี่ มีเสียงบ้านหรือเป็นเสียงดนตรีอ่ะ อ๋อเป็นดนตรีเหรอนี่ อันนี้คือเร่งทำบังเกอร์ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ครับ ลองดูสักนิดหนึ่งนะ เขาก็แบกกันอย่างนี้เลยแล้วก็ขึ้นเขาเนี่ยนะฮะนี่แท่งบังเกอร์ อีกอันหนึ่งเป็นการซ้อมยิงปืนกลเพื่อชาติ ซึ่งอาร์มี่เขาลงเอาไว้
ค่ะ
ไหนอะ หรืออีกอันหนึ่งเป็นการทดสอบพละกำลังขององครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน BHQ อ๋อนี่ทำไมอะเอาฟันลาก
เอาฟันลาก
อ๋อ อันนี้มา นี่ฮะ